สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ คลิปนี้เราก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือจากที่คลิปที่แล้วที่เราเผาไม้ตอใหญ่กันนะท่านผู้ชม คลิปนี้เราก็มาเปิดกันนะท่านผู้ชมว่า เราใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมงนะท่านผู้ชม นี่ผลการที่เรา ถ่านดับแล้วก็จะปิดไปประมาณนี้ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ฝนตกนะท่านผู้ชมนะก็คือเราจะมาดูกันนะครับว่า ผลลัพธ์ที่เราเผาไปแล้วใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมงเด้อพี่น้อง ว่า ถ่าน ที่เราเผาไป เรามาสวยไหมท่านผู้ชม ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่ตอนที่เราผมดับไว้ก็ประมาณนี้เด้อ นี่เอาดินกบไว้ให้มิดเลยด้านบนก็ เอา เอาดินกบให้หมดเพื่อดับไม่ให้อากาศเข้านะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าจากที่เราใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมงท่านผู้ชม สิบหกชั่วโมง ผลลัพธ์เราจะออกมาสวยไหม เป็นตอใหญ่นะท่านผู้ชมนะคือไม้ใหญ่เลยละ ย้อนแสงป่ะทางนั้นนะ มาดูกันนะผู้ชม ใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมง นี่ นี่ผลลัพธ์ออกมาท่านผู้ชม โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้จะเป็นรุ่นใหญ่แล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่ไม้สวยมากท่านผู้ชมสวยมาก อ่าตอนนี้จะเป็น ไม้ตอใหญ่ที่เป็นต้นกระถินนรงค์นะท่านผู้ชมกระถินนรงค์ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นสะเดานะท่านผู้ชม เป็นตอสะเดาสองตอ แล้วก็ตอเล็กๆมีอยู่สองตอเล็กๆอยู่ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คืออีหายไปนะท่านผู้ชมนะ ก็กินไปนิดหน่อยท่านผู้ชมก็คือว่าโอเคนะท่านผู้ชมได้ทานสวยเลยท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวมาพลิกให้ดูท่านผู้ชม ดูอย่างนี้เลย อ่าน ออกไปห่างๆหน่อยดินี่ ถือว่าได้ถ่านสวยนะท่านผู้ชมถ่านสวยเลยครับถ่านสวยเลยครับ ใช้เวลาไปสิบหกชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ สิบหกชั่วโมงนี่ ผลที่เราได้ไม้ออกมาก็สวยเลยท่านผู้ชม สุกทุกชิ้นเลยครับท่านผู้ชม สุกชิ้นที่ส่วนเลย จะเป็นตอใหญ่นะครับเป็นตอ กระถินนรงค์หนึ่งทอแล้วก็สะเดา รุ่นยาวนี่เป็นสะเดาแล้วก็สะเดาเล็ก สองรุ่นแล้วก็สะดิ้งสะเดา ยาวๆนี่สองดาวสองต้นนะครับเป็นสะเดา คือว่า เห็นนะคือว่าสวยงามนะท่านผู้ชมคือสวยเลย ถ่านออกมาสวยเลยท่านผู้ชมสวยมากเลยครับ คือว่าได้ดีเลยเนี่ยอันเนี้ยได้ดีเลย คือว่าต่อใหญ่นี่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมคือว่าออกมาผลสำเร็จเลย คือว่าโอเคเลยท่านผู้ชมนะ ดีกว่าไม้เล็กเยอะเลยท่านผู้ชมนะ แต่ไม้เล็กมันจะกินกินตัวเยอะนะท่านผู้ชมนะ มันจะ กรอบไปนิดนึง แต่ไม้ใหญ่นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะคือไม้ใหญ่นี่ใช้ได้เลย อ่า นี่ผมก็จะปิดฝาไว้ก่อนท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้ใส่กระสอบนะท่านผู้ชมนะ ก็คือว่า ผลลัพธ์เราออกมาดีแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ฝากพี่น้องที่มารับชมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอ่า อี พี ต่อไปนะท่านผู้ชม อี พี ต่อไปก็อ่อนคำ ชาแนล ฝากไว้ด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ นี่ อี พี ต่อไปก็เป็นตอนนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ เมื่อวาน อี พี คลิปที่แล้วได้เกริ่นกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่า จะ ทำการเผาตอใหญ่แล้วท่านผู้ชมนี่ นี่คือผมได้มาแล้วนะครับได้มาใหม่แล้ว นี่นี่ คือว่าตัดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ เอามาแล้วนะท่านผู้ชมคือตัดเรียบร้อย ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ ตัดเรียบร้อย นี่ตัดเอาไว้ทางในนะครับท่านผู้ชมนะ คลิปต่อไปครับท่านผู้ชมฝากด้วยนะครับพี่น้องที่เรารับชมใหม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปเราก็จะมากดเอ่อมา เผาตอใหญ่กันนะท่านผู้ชมนะคือเตาตอใหญ่นี่เลยทางทางดุ้นเลยท่านผู้ชม ฝากทางดุ้นเลยนะท่านผู้ชม ฝากพี่น้องนะครับมากดติดตามไว้กันด้วยนะครับคือผลออกมาเราคือ สวยนะครับท่านผู้ชมคือสวยมากเลย คือว่า เผาตอใหญ่นี่สวยนะท่านผู้ชม เผาตอใหญ่คือว่า เราได้ไม้ดีนะท่านผู้ชม ถ่านออกมาสวยท่านผู้ชมคือว่าถ่านออกมาสวยเลย ดีกว่าดีกว่าไม้เล็กเยอะนะดูนะ ไม้เล็กเยอะนะคือ เป็น ไม้เล็กคลิปแรกแรกสองสามคลิปที่ ยอดวิวก็ขึ้นไปเยอะนะท่านผู้ชมก็คือว่ามัน ไม้เล็กมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนไม้ใหญ่ท่านผู้ชม คือไม้ใหญ่นี่ออกมาสวยเลยท่านผู้ชมก็คือไม้ใหญ่นี่สวยเลยนะฮะ อ่าอันนี้แล้วผมก็จะรู้เคล็ดลับเลยท่านผู้ชมนี่ ผมก็จะหามาตอใหญ่แบบนี้ท่านผู้ชม มาเผาถังกะลอนดีกว่านะท่านผู้ชม จะได้เนื้อได้ตัวดีกว่าท่านผู้ชมนะ ฝากพี่น้องที่มารับชมใหม่ครับฝากอ่อนคำ ชาแนลฝากด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะ อี พี ต่อไปนี่เลยนะครับตอนนี้เลยท่านผู้ชม ตอนนี้เลยท่านผู้ชม อ่าคือผมตัดมาแล้ววัดพอดีกับถังกะลอนนะพอดีนะท่านผู้ชม ก็คือจะเอาเข้าแบบถังกะลอนเข้าได้เลยนะท่านผู้ชม อี พี ต่อไปฝากด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากด้วยฝากพี่น้องที่มารับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อี พี ต่อไปขอรับ ขอติดตามรับชมกันนะครับ เผาตอใหญ่นะครับคลิปนี้ก็ ผลออกมาคือว่าสำเร็จนะครับท่านผู้ชมคือออกมาสวยมากนะท่านผู้ชม คือว่าสวยมากเลย ถ่านดีนะครับได้ถ่านดีสวยมากเลย ขอขอบคุณพี่น้องนะครับมารับชม จนจบคลิปนะอ่าพี่น้องท่านใดท่านผู้ชมท่านใด อ่าก็อยากไปทำตามนะครับ ติดตามทำตามก็ได้นะครับอ่าพี่น้อง ที่รับชมแล้ว อ่า คิดว่าอ่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าคลิปหน้าคอยรับชมกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ